เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
ถ้าเราพูดถึงบทประพันธ์นะครับแน่นอนนะครับหลายๆท่านอาจจะอ่านเป็นเล่มๆแบบนี้นะครับหลายๆท่านก็ชมทาง
ค่ะ ค่ะ
โทรทัศน์สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์เนี่ยจะค่อนข้างเร็วมากนะครับบทประพันธ์หลายๆบทประพันธ์จะต้องถูกขายต่อให้กับทางสถานีโทรทัศน์
ค่ะ
อยากจะให้คุณหญิงอธิบายถึงวิธีการคัดสรรหรือวิธีการเลือกเพราะว่าบทประพันธ์ของคุณหญิงมีคุณค่ามากจะเลือกอย่างไรให้ บทประพันธ์นี้ออกสู่สายตาทางโทรทัศน์แบบใดครับ
ตอนแรกที่มีการติดต่อกับทางช่องเนี่ยนะคะเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
คือรู้แต่ว่าเขาติดต่อมา แล้วก็มีการเซ็นสัญญากันแต่ทีนี้พอหลายๆเรื่องเข้าเนี่ยมันก็ชักจะจับทิศทางได้
ครับ
เพราะว่าเน้นจะตามดูละครหมดทุกเรื่องแล้วเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมียุค DVD เนี่ย
ครับ
เน้นอัดเทปคาสเซ็ตไว้หมดเลย
ครับตามงานหมด
ตามงานหมดอัดเทปเอาไว้เนี่ยใส่ตู้ไว้ต่างหากเลยนะคะ
ครับ
เทป240นาที แล้วก็เราพอดูหนักๆเข้าเนี่ยเราจะเริ่มจับได้อะ ว่าแนวทางของเขาคืออะไรอะค่ะ
ครับ แสดงว่าคุณหญิงดูแนวทางในแต่ละช่องด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าแนวทางช่องอย่างรู้ช่อง3จะเป็นแนวนี้ช่อง5เป็นแนวนี้ช่อง7 แนวนี้ช่อง9จะแนวนั้นครับ
ค่ะ แนวนี้ช่องเจ็ดเป็นแนวนี้ ค่ะแล้วเราดูได้ว่าผู้จัดแต่ละเจ้าเนี่ยเขามีแนวของเขานะ
โอ้คุณหญิงต้องศึกษาลึกมาก
ค่ะ
ครับ
บางทีเราดูไปมันก็พอจะมองเห็นนะคะ
ครับ
บางเจ้าเนี่ยเขาอาจจะถนัด ทางด้านดราม่า
ครับ
ชิงรักหักสวาทบางเจ้าอาจจะถนัดทางด้านวัยรุ่นสนุกสนานร่าเริง
ครับ ครับ
บางเจ้าก็อาจจะ
บู๊หน่อย
เข้มค่ะ แล้วอันนี้มันก็ทำให้เราเก็บข้อมูลเอาไว้อะหลังจากนั้นเมื่อมีการเซ็นสัญญากันอีกเนี่ยนี่ก็จะถามทางคู่สัญญาคือทางช่องค
ครับ คืรับ
อนี้ไม่ได้ขายให้กับผู้จัด
ครับ
ช่องจะเป็นคู่สัญญาก็อาจจะบอกว่า
ครับ
ผู้จัดเนี่ยเจ้านี้ได้ไหม และอีกอย่างหนึ่งก็คือบทประพันธ์ของนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่ค่อนข้างตายตัวอยู่ในเรื่อง
ครับ
พล็อตมันเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
ถ้าสมมุติว่าบางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนพล็อตเนี่ย ด้วยความเข้าใจว่าเปลี่ยนขึ้นเพื่อจะให้มันเข้มข้นเร้าใจอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จัดจ้านขึ้น <laughs> ครับ
มันแทบจะล้มไปทั้งเรื่องอะค่ะ
ซึ่งส่วนนี้คุณหญิงถือว่าเป็นสาระสำคัญ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหญิงก็จะมีการควบคุมด้วยวิธีใดครับ
ก็คือนี้ขอ กับเจ้าที่เรา พอจะพูดกันได้เนี่ยก็จะขอเลือกคนเขียนบทเอง หรือว่าดาราเนี่ยบางทีถ้าขอได้เนี่ย
ครับ
เน้นจะขอแต่เน้นไม่ขอตัวเอก
ครับ ครับ
เน้นจะขอตัวที่ตัวเครียดตัวสองตัวสามเพราะตัวสองตัวสามเนี่ยคือตัวชูรสของเรื่อง
อ๋อแสดงว่าคุณหญิงในแต่ละบทเนี่ยมันมีความสำคัญหมดตัวสองตัวสามเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มันเติมเต็ม
ใช่ค่ะ อ่าฮะใช่ค่ะนี่บางคนเนี่ย
ครับผม
คนดูส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะดูตัวเอก
ครับ
พระเอกนางเอกแต่เนี้ยดูตัวพ่อตัวแม่ตัวเพื่อนตัวอะไรที่อยู่รอบๆเนี่ย
<laughs> ครับ
แล้วบางคนเนี่ยสังเกตได้ว่าเก่งมากเลย
ครับ
คือพอเขาเข้ามาเนี่ยสีสันเนี่ยมันอยู่ที่เขา
ครับ
ถ้าเราขอได้เนี่ยเราขอตัวพวกนั้น
แล้วก็มีกฎอะไรไหมครับที่ให้เขามีการปรับบทได้บ้างอะไรได้บ้างสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ คือปกติช่องเนี่ยเขาจะมีสัญญา
ครับ
มาให้เซ็นแต่นี้ฉันจะขอร้องเขาคือนี้ขอทำฟอร์มสัญญาเองค่ะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
<laughs> ขอเซ็นตามที่คุณหญิงต้องการเพราะว่าเพื่อบทประพันธ์ที่เหนียวแน่น
ค่ะแล้วก็ ค่ะ ค่ะแล้วก็ส่งให้เขาดูก็ถามว่ารับได้ไหมจะปรับอะไรบ้างเขาก็จะขอปรับมาก็ปรับกันไปปรับกันมาอยู่พักหนึ่งเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อาจจะ 4-5 เที่ยวจนกว่ามันจะลงตัวทั้งคู่
ครับ
ข้อหนึ่งที่เน้นจะขอนี่ก็คือว่าอนุญาตที่ดัดแปลงบทประพันธ์ได้
ครับ
แต่ว่าต้องไม่ให้เสียโครงเรื่องหรือวัตถุประสงค์ของผู้เขียน
ครับ
คืออันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการที่จะไปบังคับอะไรแต่หมายถึงว่าขอความเห็นใจเอาไว้นิดหน่อยเท่านั้นเองว่าเพราะว่า
ครับ
ถ้าบทประพันธ์ของเราถ้าเราไม่ห่วงเนี่ยใครก็จะมาห่วง
ครับเพราะมันเป็น ก็เรียกว่าสมบัติความคิดสมบัติทางการประพันธ์ของเรา
ค่ะ แล้วก็เน้น รู้ว่าบทประพันธ์ของ คนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ
บทประพันธ์ของบางอย่างบางเรื่องเนี่ยนะคะพล็อตเนี่ยสามารถปรับให้ยืดหยุ่นได้อันนั้นแทบจะไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
แต่พล็อตของนี้เนี่ยมันปรับยากมากเลยเพราะว่าเราเซตเอาไว้เหมือนลูกโซ่ คือมันจะมีเหตุการณ์มีเหตุมีผลเนี่ยต่อเนื่องกันไปตลอดที่ถ้าคุณไปทำลูกโซ่ลูกหนึ่งหลุดออกไปเนี่ยไอ้ที่เหลือเนี่ยมันไม่เป็นโซ่แล้วมันรวนหมด
อืมครับ ครับ <laughs> พูดง่ายๆถ้าละครฮิตก็กรุณาอย่าไปขยายตอน
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบไปคนละทิศคนละทาง
เดี๋ยวมัน ค่ะแล้วมันกลับมาย้อนต่อ
ครับ
อันเดิมไม่ได้มันเคยมีเหมือนกันละครที่ว่าเราเขียนไว้ค่อนข้างสั้น
ครับ
แล้วก็พอเอาไปทำเนี่ย ก
มีการยืด
็ ยืดนะคะเพราะว่าการทำละครของบางช่องเนี่ยเขาจะทำไปออกอากาศไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะยืดได้
ครับ
กระชับได้แล้วแต่ความ
ครับ ควรจะตายก็ยังไม่ตาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วแต่เรตติ้ง
ครับ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเรื่องเรามันสั้นไป
ครับ
เขาไม่รู้จะทำไงให้มันยาวเจนบอกเอาเลยเดี๋ยวนี้เขียนแทรกให้
ครับ
ก็ให้มาที่บ้านเลยเขียนให้อันนี้เราก็ไม่ได้คิดเป็นราคาอะไรนะคะก็ถือว่าอยู่ในสัญญา
อ๋อครับ ครับ ครับผม
นั้นก็เขียนแทรกให้ไปเลยเพราะว่าเจ้าของเรื่องจะรู้เองว่าแทรกไงมันถึงจะไม่เสีย
นะฮะมีเงื่อนไขบางประเภทไหมครับที่ยังไงยังไงก็ไม่ให้บทประพันธ์ไปเด็ดขาดประเภทไหนครับที่ยังไงคุณหญิงก็ไม่ยอมขายบทประพันธ์ให้ครับ
มีค่ะ
ครับ
คือเนี่ยจะบอกเขาตรงๆเลยว่าเรื่องนี้ไม่เหมาะจะทำละครโทรทัศน์นะคะ
ครับ
อันนี้ขอไปเถอะถ้าเป็นเรื่องอื่นนะไม่ว่าเลยแต่เรื่องนี้ขอเพราะว่าดูแล้วว่าเราไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อจะทำละครแล้วทำมันก็คงไม่เหมาะ
ลองให้ความหมายบทประพันธ์ใหม่ๆในปัจจุบันแล้วก็ละครที่เอาไปตีความรวมถึงบทประพันธ์หรือบทละครที่ นิยมใช้ความรุนแรงมากๆแล้วก็ค่อนข้างจะผิดศีลธรรมเยอะๆในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรดีครับ
เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงการเอ่ยถึงบทประพันธ์ของคนอื่นค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเกรงว่ามันจะ เป็นการเรียกว่าอะไรล่ะ
ครับ
ก้าวล้ำเข้าไปในสิทธิของเขาขอพูดโดยองค์รวมแล้วกันนะคะว่าการบทประพันธ์หรือละครเนี่ยมันคือการสื่อสาร
ครับ ครับ
แต่เราไม่สามารถเลือกผู้ที่รับสารได้นะคะ
ครับ
นั่นละครเนี่ยมันคนดู10 คนเนี่ยผลกระทบที่มีต่อเขาจากละครหรือบทประพันธ์เรื่องเดียวเนี่ยมันอาจจะมีได้10 อย่าง
ครับ
เนี่ยละครรุนแรงทั้งหลายหนังละครรุนแรงเนี่ย สำหรับ9 คนเนี่ยอาจจะไม่ได้หวั่นไหวสะทกสะท้านเลยแต่เราพูดไม่ได้กับคนที่10 คนที่10ซึ่งสามารถมีจิตใจที่หวั่นไหวมีจิตใจที่ไม่ปกติอยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะมีแนวโน้มที่จะรับเรื่องเหล่านี้เข้าไปได้มากเนี่ยแล้วคนที่10นี่แหละที่เขาจะไปก่อความเดือดร้อนให้กับ9
ครับ
คน
อืม
ที่ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี้ตั้งใจอยู่อย่างหนึ่งว่าบทประพันธ์ของนี้เนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นเรื่องที่ลูกเราอ่านได้
นั่นคือบรรทัดฐานที่คุณหญิงตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดลูกเราอ่านไม่ได้นี่ก็ไม่ทำละ
ใช่ค่ะ ถ้า ลูกเราอ่านไม่ได้เราจะไปให้ลูกคนอื่นเขาอ่านได้ไง
ครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ความรุนแรงเนี่ยมันมาก
ครับ
อย่างที่เป็นข่าวอยู่ไม่นานมานี้ก็เห็นกันนะคะ
ครับ ครับ
ขณะที่คนส่วนใหญ่นะอาจจะมีจิตใจที่ปกติรู้ดีรู้ชั่ว
ครับ
รู้ควรไม่ควรรู้ว่านี่คือภาพมายาอันนี้ไม่จริงแต่เราพูดได้ไหมว่าคนทั้งร้อยเนี่ยรู้กันหมด
พูดไม่ได้ครับ
ค่ะแล้วบางทีคนเดียวเนี่ยที่ไม่รู้เนี่ยก็อาจจะทำให้อีกหลายคนที่รู้เนี่ยเดือดร้อน
ครับ ครับ ครับเรียกว่าเขียนนิยายมาก็เยอะนะครับจนเหมือนคล้ายๆกับตัวเองหรือตัวคุณหญิงเองก็เป็นนิยายตัวหนึ่งด้วยนิยายตัวที่เป็นคุณหญิงณวันนี้เดินทางมาสู่จุดสำเร็จค่อนข้างจะสูงที่สุดนะครับโดยเฉพาะการได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นความภูมิใจ อย่างที่ไม่สามารถจะเปรียบกับอะไรได้คือวันที่นี้รู้สึกว่าเป็นวันที่เป็นมงคลที่สุดของชีวิตก็คือวันที่ได้รับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า
ครับ
ค่ะ จาก เข้ารับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่เราเนี่ยรู้สึก มาถึง
เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตนะครับผมว่าคำพูดที่พูดว่านักประพันธ์ไส้แห้งนะครับก็คงใช้กับคุณหญิงไม่ได้และนักประพันธ์ที่เหมือนกับไม่มีอนาคตที่แน่นอนก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าจุดสูงสุดในชีวิตคุณหญิงก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและรายการเพชรรามาในคืนนี้นะครับมีโทฟี่นะครับแสดงถึงความเป็นที่สุดของนักประพันธ์ไทยให้กับคุณหญิงด้วยครับ
สูงสุดในชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
และเวลาเพชรรามาในวันนี้หมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หาดเพชรเกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร